ตอนนี้ครับผมอยู่ในบูธของไทยทรานสฟอร์เมอร์นะครับ ซึ่ง เป็นเจ้าประจำที่มาจัดทุกปีนะครับ เป็นกลุ่ม ของคนที่ชอบ Transformer จริงๆครับ ซึ่งนี่ก็คือตู้ที่เป็นวิวัฒนาการของ Optimus ครับ ตั้งแต่ภาคที่เป็น comic เป็น G1 เป็น จนมาเป็นหนังนะครับนี่ครับนี่คือหนังแล้วในภาคต่างๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยแต่ว่าไฮไลท์คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวที่เป็น Optimus เนี่ย เป็นสีทองนะครับ ซึ่งตัวนี้มี 88 ตัวในโลกนะครับ ราคานี่น่าจะขึ้น 6 หลักแล้วครับ เป็นของพี่หลุยครับ แกเต็มที่กับงานนี้ทุกปีนะครับ และปีนี้ก็สุดๆจริงๆครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหายากครับ ถ้ามางานขอให้มาดูตัวนี้ครับ ออกมาตั้งแต่ภาคหนึ่งนะครับ ก็เลยอาจจะดูไม่แวววาวนัก แต่ว่า88ตัวในโลกครับคำนี้นี่ไม่ธรรมดา ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เป็นสีทองนะครับ ซึ่งพิเศษจริงๆ ตรงที่ว่าไม่ได้หาซื้อได้ครับ ตอน Toys R Us ประเทศไทยนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นที่ให้คนซื้อที่สุดในประเทศนะครับ ใครซื้อยอดเยอะที่สุดในประเทศจะได้ตัวนี้ไป ซึ่งคนในกลุ่มก็ได้ไปนะครับ ซึ่งแน่นอนน่าจะต้องซื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นตัวเดียวในประเทศนะครับ แต่ไม่มีข้อมูลว่าทั่วโลกจะมีกี่ตัวนะครับ ไหนๆอยู่ในสายสีทองแล้วผมขอพาไปดูสีทองก่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสีทองอีกตัวหนึ่งที่ทาง Hasbro ทำออกมานะครับ เป็นของภาค4ครับ ก็น่าจะเป็นตัวล่าสุดก็อาจจะยังไม่หายากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเจ้าของตัวนี้ก็คือ ได้มาในราคา 20,000 นั่นเองนะครับ ก็ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็เป็นสีเงินครับบูธมีตัวเงินตัวทองนะครับ นี่คือ Bumblebee สีเงินซึ่งหาไม่ง่ายครับ หาไม่ง่ายครับเนี่ยครับ มางาน เขาเรียก Thailand Toy Expo ปีนี้นะครับ บูธจะอยู่ด้านนอกตรงลานข้างหน้าห้างนะครับ ที่จัดงานประจำนะครับ ก็หาไม่ยากเลยครับ แล้วก็เข้ามาที่บูธทางฝั่งที่เป็นริมพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศของ บูธ Transformer ครับ ตู้นั้นเป็นตู้ที่เป็น Revolution ของ Optimus นะครับ ตรงกลางก็จะมีตัว Optimus อยู่นะครับ Optimus อยู่ ครับ แล้วก็ตรงมุมนู้นก็จะเป็นตัว Optimus สีทองครับ แล้วก็จะเป็นภาคต่างๆนะครับ ที่ โชว์ตัวหายากทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีบูธขายของเล่นตรงนี้ครับ นิดหน่อยครับ ครับเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะมาดูกันได้นะครับ มาดูกันได้นะครับ งานมีถึงวันที่ 7 นะครับ ก็คือวันอาทิตย์นี้นะครับ 4-7 พฤษภาคมนะครับ มาหาคนนี้เลยครับ ต้องการความรู้อะไรหาพี่นนท์นะครับ สุดยอดกูรูอีกคนหนึ่งนะครับ เผลอๆรู้จักกันดีแล้วก็จะอร่อยที่เรือล่มใสด้วย <laughs> แต่โปรโมทร้าน เป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับที่แปดริ้วนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่ ต้องเจอครับพี่ชิวครับ คนนี้นี่เป็นสายอยากได้อะไรบอกแกนะครับ แล้วก็เตรียมตังค์ไว้นะครับ ถ้ารู้จักดีมากๆก็จนครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับพี่ชิวนี่เป็นกูรูอีกคนหนึ่งครับ นะครับนี่คือภาพรวมของบรรยากาศของงาน Thailand Toy Expo ในบูธของ Transformer นะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากจะโปรโมทกลุ่มนะครับ ให้คนหันมารู้จัก Transformer มากขึ้นเพราะว่ามันสนุกมากนะครับ แล้วมันก็สามารถแปลงเป็นรถเป็นอะไรเพื่อฝึกทักษะให้เด็กๆได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เล่นไร้สาระอย่างเดียว นี่ครับ ฝากกลุ่มด้วยครับ Thai Energon นะครับ Transformer Fan Club นะครับ ก็คือกลุ่มคนที่รัก Transformer ในทุกภาคเลยครับ